สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้แดดดีดีจ้ะ
Bara
รถตัดไม้เรามาฮอดแล้ว เพิ่นกำลังเอาลงค่ะ
Taket över och en kran i
ออกจากโรงงานตั้งแต่เมื่อวานนี้จ้ะ นี่ใส่รถพ่วงมาจ้ะ อะไร สั่งไปสองคันนะคะ แล้วอีกคันหนึ่งยังบ่ทันได้มา มันยังประกอบบ่ทันได้แล้วจ้ะ แต่ก็คงจะไล่ไล่กันนี่ล่ะ ประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นรถคีบไม้ ไม่ใช่รถตัดนะคะ รถตัดยังไม่เสร็จ แต่ว่ารถคีบไม้มาก่อน เดี๋ยวเอมินจะถอยออกจากไอ้รถเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวให้นั่งดูก่อน เคยไปลองขับเทื่อหนึ่งอะ โอ้ย พ่อใหญ่ดาก เบิ่งออสการ์ เบิ่งป๊าป๊า ออสการ์ จ๊ะเอ๋ ปลาเชอร์เลยเห็นไหม ไปแล้ว ไปแล้ว น้องมานั่งกับหม่ามี้เร็ว ออสการ์ เย้ ถอยแล้ว ตอนไปสั่งน่ะเคยลองขับแค่เทื่อเดียวเองเดะจ้ะ <laughs> เพิ่นอ่านคู่มือแล้วก็ขับเลย สำเร็จแล้ว อืม แต่มันคัก <laughs> กล้าทำเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อใดก้อยว่างก้อยจะมารีวิวรถให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้เราต้องไปในเมืองก่อนไปทำธุระก่อนนะคะ โอสการ์ kan du vinka หน่อย Ja, hej då ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ